สบายดีทุกคนเนาะพบกับสาวพีมคือเก่าเนาะ ตอนนี้สาวพีมอยู่นครปากเซตอนนี้อยู่แคมป์ของเนาะแล้วสาวพีมจะพาไปเบิ่งอัน อยู่โซนขัวเบื้องหน้าทุกคนนี่ มันจะมีเฮือนหลังใหญ่เนาะ สาวพีมจะพาไปเบิ่งเด้อแต่ก็อยู่อันฝั่งทางนั้นมันจะเป็นภูสะเหลาแต่ว่าสาวพีมยังบ่ได้ไปเนาะยังบ่ได้มีเวลาไปเถื่อมีแต่เลาะอันแคมป์ของก่อนทุกคน เลาะแคมป์ของนี่คือแคมป์ของนครปากเซแขวงจำปาสักเนาะบ่แม่นแขวงสะหวันนะเขตได้อทุกคนแขวงจำปาสักได้ <laughs> เราจะพาไปเบิ่งเฮือนหลังใหญ่ของอันอิหยังก็นางเหลืองบอกนางเหลืองอีหยังประมาณนี้แหละ ที่เป็นเศรษฐีอันอยู่จำปาสัก จำปาสักเนาะได้ยินข่าวๆเขาจะเว้าแนวนั้น แต่สาวพิมก็บ่แน่ใจว่ามันแม่นแท้จริงหรือบ่นะและสาวพิมจะพาไปเบิ่ง
เจ้าของบริษัท ไอ้กาแฟดาวเฮือง
อ๋อ เราเป็นเจ้าของ บริษัทกาแฟดาวเฮืองลาวเด้ทุกคน ทุกคนเคยได้กินบ่กาแฟดาวเฮือง สาวพิมพ์เคยได้กินแล้วมันจะขมมันมีหลายรส มันมีซองสีแดง สีเขียวแล้วก็สีเหลืองบ่ประมาณนี้แหละ รสชาติแต่ละซองมันจะบ่คือกันนะ สีเขียวมันจะออกรสแนวนึง นี่คือเฮือนของเราเนาะแต่ว่ายังเราจะขี่เข้าไปไกลๆให้เบิ่งเนาะแต่ว่าเราเข้าไปทางในบ่ได้เนาะเพราะว่าเราบ่ได้รับมาอนุญาตให้เข้าไป ขัวนี่ก็คืออันขัว อันแม่น้ำของเนาะทุกคน แม่น้ำของฝั่งนี้ข้ามไปอันภูสะเหลาฝั่งนั้น แล้วสาวพิมพ์จะพาไปเบิ่งว่าอันภูสะเหลานะมันเป็นแนวใดอยู่ ฝากเบื้องนั้นเนาะ มันมีโอกาสและสาวพิมพ์จะพาไปเบิ่งเด้อทุกคนเด้อ ตอนนี้เรามาเบิ่งเฮือนอัน นางเหลืองก่อนเนาะ นี่ตอนนี้เราก็ฮอดแล้วนี่ เบื้องหลังเฮือนของเราเนาะบ่แม่นเบื้องหน้าเนาะ นี่
เบื้องหลังใหญ่เติบพระราชวัง
ซ้ำโอ้บ่มีคำบรรยายเลยสาวพิมพ์ว่าถ้าเฮือนสาวพิมพ์ได้ครึ่งหนึ่งนี่โอ้ บ่ให้สิว่าเลย
โอ้ย ว่าจะเครื่องนึงก็แปลงมาจากสองห้องนะ
<laughs> แบ่งห้องหนึ่งก็ยังดีนะนี่ ใหญ่ขนาดทุกคน นี่ ขนาดเบื้องหลังยังใหญ่ส่ำนี้เบื้องหน้าจะกี่ส่ำไหนทุกคน
บรรยากาศ
นี่ นี่เนาะ นี่คือ อันว่าง่ายๆคือแบบ ซ้ำอิหยังก็ เขาเอิ้นนะ พระราชวัง
คฤหาสน์
พระราชวังเนาะนี่สาวพิมพ์คงสิบ่มีโอกาสได้อยู่เฮือนหลังใหญ่ๆแบบนี้ดอก
มีโอกาสอยู่ไปเป็นคนใช้เขา
<laughs> ไปเป็นคนใช้เป็นแม่บ้านมีอยู่ค่ะ เฮาก็มีแต่ถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งเนาะว่าเฮือนนางเหลืองเจ้าของบริษัทกาแฟดาวเฮืองลาวเนาะนี่คือเบื้องหลังแต่ว่าเบื้องหน้านะสาวพิมพ์จะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะทุกคนเพราะว่ายัง มีเขาเจ้าว่ามีรปภ.ยามบ่ยันเขาเจ้าหายเนาะ มีแต่เฮาได้ถ่ายแต่เบื้องหลังให้เบิ่ง
ขัวค่ะ
นี่คือโซนขัวเบื้องนี้เนาะ
ขัวลาวญี่ปุ่น
ขัวลาวญี่ปุ่นบ่ นี่ อยู่อันข้างเบื้องนั้นก็คือ วัดภูสะเหลาเนาะทุกคน
ฝั่งลาว
ฝั่งลาวทั้งหมดทางนี้ก็ฝั่งลาวทางนั้นก็ฝั่งลาวคือกัน นี่มันจะเป็นภูสวยงามทีนี้ถ้าเราขึ้นไปเราจะถ่ายคลิปให้เบิ่งเด้อทุกคน
ตะเวนตก
ตอนนี้ตะเวนใกล้สิตกดินแล้วเนาะนี่ สะท้อนแม่น้ำกำลังสวยงามเลย เฮาก็สิถ่ายให้เบิ่งประมาณส่ำนี้แหละทุกคน อย่าลืม
ว่าแล้วนะ
ฝาก เลื่อมตาเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสาวพิมพ์ด้วยทุกคน
เดี๋ยวสาวพิมพ์สิพาไปเบิ่งไสอีกนครปากเซ
แล้ว ต่อไปแล้วสาวพิมพ์จะพาไปเลาะเที่ยวไสเนาะของ อันนครปากเซแขวงจำปาสัก
เออ
ฝากในเด้อทุกคนแล้วพบกันคลิปต่อไป